สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะฮะวันนี้เรามีตำกุ้งสดนะครับ
อืม
แล้วก็มีกุ้งนึ่งนะครับผม
โอ้โห
วันนี้เมนูกุ้งครับ
เยอะมากเลยกุ้ง
เฮ้ยทำไมจับปากอย่างนั้นนะ
ฮะมันเยอะไง มันแบบ
หวาน
หวานอ่ะ
นะ
<laughs> มันเยอะมันเยอะ
แล้วก็นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดผมตำเองนะคุณผู้ชม
ใช่อันนี้คือตกมาเนาะ
พริกตกมาเมื่อคืนพอดีไปแข่งตกกุ้งมาคุณผู้ชม ไม่ได้รางวัลครับผม ดวงไม่ดีครับ
ดูกุ้งเยอะมาก
ได้กุ้งเยอะนะ แต่ไม่ได้รางวัล อืม
ฟ้าตีดู
พอแล้วกุ้งมากินปลอบใจซะหน่อย
นี่
อืมแล้วก็ตำกุ้งสดปูปลาร้าแซ่บๆคุณผู้ชมมาลุยครับผม
เดี๋ยวแซ่บ น้ำจิ้มน่ากินนะผมเอาน้ำจิ้มมาเลย
น้ำจิ้มคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย อ่ะ
กินกุ้งมันต้องติดพริกตีพี่เกม
ห้ามสะอึก
อืม เผ็ดอยู่ พอดีอ่ะ
แซ่บคัก มาครับคุณผู้ชม หัวกุ้งใหญ่ๆโอ้ตัวยังใหญ่เลยคุณผู้ชมหัวยังมันเลย
ส้มตำส้มตำ
หืมบอกแล้วอย่ากินเผ็ดสะอึก
เดี๋ยวก็หาย
น้ำส้มตำอย่างนัว
อื
อื
ม
ม อืม
อู้หัวคุณผู้ชม ผมเริ่มผมเริ่มควบคุมได้แล้วนะ จากสะอึกแรงๆอ่ะ ผมผมต้องแบบ
ทำไม กั้นหายใจ
กั้นหายใจแล้วก็ห้ามอ้าปากมันจะสะอึกเบาๆมันอึกอยู่ในอกอ่ะ
อือหือกุ้งอย่างเร่งเลย
อืม
ปาด คักแท้
กินกุ้งยำใดก็ฟินยำนะ คนชอบคุณผู้ชม
พี่กลัวคุณผู้ชมเบื่อเนี่ย
นะ
กินกุ้งบ่อยอ่ะ
ไม่เบื่อหรอก อยู่ด้วยกัน
อ้าววันนี้กินกุ้งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ช่วงนี้กำลังติดตกกุ้งคุณผู้ชมก็เลยได้กุ้งเกือบทุกวันเลยอ่ะ
เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะประเด็นอะ
เมื่อก่อนในวันละสี่ตัวเดี๋ยวนี้ในวันละโลครึ่งนะ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นเทพแล้ว
อืม ตั้งแต่เอาไม่เอานนไปอ่ะ
<laughs>
แรกๆผมเอานนไปไม่ได้กุ้ง พักหลังไม่เอาไปก็เลยได้กุ้งเป็นโลเป็นโลเลย
พัฒนาฝีมือนิ่งขึ้นนิ่งขึ้น
อืมคน ปากไม่ดีไม่ต้องไม่ได้เอาไปไงคุณผู้ชม <laughs> ปากเสีย เฮ้ยดูนี่
ต้องเงียบๆมันถึงสิหมานปะ
อืมต้องเงียบๆเฮ้ยส้มตำกุ้งสดอะ
อะไร
หากินไอ้กุ้งนี่เลยบอกว่ากินเบื่อไม่ได้เบื่อนะเนี่ย
ผมบอกตอนไหนว่าเบื่อ
เออ
ผมชอบ
ไหนบอกว่าเบื่อกุ้งไม่ได้เบื่อนะเนี่ยจับเอาจับเอาเลย
ไม่เบื่อ ยิ่งกุ้งหัวมันๆเนี้ยไม่ไม่เบื่อเลย หัวน้ำจิ้มพี่เกมสุดยอดเลย
ไหนอ่ะ
เนี่ยอร่อยมาก เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ส้มตำก็มีแต่กุ้งเส้นไม่มี ใส่กุ้งไปเยอะมาก เปรี้ยวไหมเปรี้ยวมะนาว
ไม่เปรี้ยวหรอกแต่ผมกัดมะนาวไปทั้งเปลือกเลย อืม อร่อยทั้งสุกทั้งทั้งดิบเลยอ่ะ ไหนลองจิ้มเลย อืม จิ้มอร่อยกว่า
มันก็เหมือนซาซิมิ
อืม
ถ้าจิ้มต้องเอาพริกมาเยอะ
เป็นน้ำจิ้มเขียวพริกเขียวนะ
อือหือ มันกิน กุ้งแช่น้ำปลาไปเลย
ใช่อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มมันเข้า
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดทั้งนั้นอ่ะ นี่โอ้โหหัวตันเลยตอนนี้ สี่ห้าตัวทีเดียวเบรือ อืมอันนี้ไปกี่ชั่วโมงเนี่ยพี่เกม
สอง
สองเองเหรอ
เมื่อคืนแข่งกันสองชั่วโมง
อ๋อเขาปล่อยกุ้งเยอะนะ
ปล่อยกุ้งเยอะก็เลยได้เยอะ ปล่อยกุ้งสี่สิบโล
โอ้โห
ครึ่งชั่วโมงก็สิบโล
อืม นี่หัวมันเยอะมาก อืม ผมเริ่มจะชอบกินหัวยิ่งกว่ากินตัวแล้ว
เฮ้ยหัวอร่อย
หัวมันแน่นอ่ะ
พี่ไม่จะชอบกินตัวนะพี่ชอบกินหัวมัน
เนี่ยผมเริ่ม
กินมันมันเนี่ย
เริ่มเป็นเหมือนพี่เกมแล้วเนี่ย โอ้มันมันออกแบบอันนี้เลยคุณผู้ชม
แต่บางคนกินแต่ตัวไม่กินหัวอย่างหลานอ่ะไม่กินไม่กินหัว
เหรอ น้องไม่ชอบ
อืมหัวพี่เขาจัด ดีให้หลานกินตัวหัวไม่ให้นะ
แบ่ง แบ่งส่วนแบ่งส่วน
อย่างผักคะน้านนไม่กิน
ไม่กินไอ้ใช่ใช่
ไม่กินก้าน ผมกินก้านไม่ชอบใบอืมดี
อ่า ชอบใบอ่ะผมชอบใบ อืมโอ้โห เส้นไปเลย
อืม เส้นไม่ค่อยมีเน้นกุ้งวันเนี้ย
<laughs> ลืมผักเลย
ไม่ได้ผักจะอม ยายไอ้ปูดองยายหมดยัง ยังมี
มี สองกระปุกอะ
ถ้ากินส้มตำก็เอามาสักตัวสองสามตัว
วันไหนกินก็บอกผมดิ
อืม
เดี๋ยวผมเอามาเลย
เขากินกับกินกับทุกวันอ่ะ
โอ้ย ตัวสองตัวไม่พอคุณผู้ชม สิบตัวขึ้นอ่ะ
เอามา
มันมัน
เอามาหลายใจ
มันพี่เกมกินหมดอ่ะ <laughs> ปูนามันมันเอามาดอง
มันผสมมาเลยเหรอ
ไม่ เอาใส่ตู้เย็นไว้เอาออกจากน้ำดอง
มันฝ่อไหม เอาไว้นานมันฝ่อ
ถ้าวันที่ดูดข้าววันนั้นผมก็ไล่เก็บอยู่บัว
ตอนกลางคืนจะแยะไอ้น้ำเหมืองนั่นนะ
โอ้ฉีกหัว
อืม หมักแต่ดู
หมักอะ หมักบ่หมักหายหมดแถบแล้วนะ <laughs> อุ้ยเหมือนหัวมันแก้วเลยพี่เกมตัวเนี้ย
นะ
เนี่ย เหมือนมันแก้วเลย
อืม อย่างเงี้ยอร่อยน้ำส้มอย่างเงี้ยคุณผู้ชม นี่ไงเห็นไหม
อืมอืมอย่างนั้นเหรอ
เนี่ย
อืมมัน
อย่างมันเลยนะ
โอ้มันกว่าตัวสีปกติแล้ว
ใช่ อื้อหือ กุ้งมาแบบสดๆมันอร่อยจริง
ผมนั่งลุ้นนะ ว่าพี่เกมจะได้รางวัล <laughs> กลับมาเมื่อคืน ระดับมิสเตอร์นี่ต้องแบบที่หนึ่งที่สองอะไรคิดในใจ
ไม่ลงครั้งแรกให้เซิร์ฟๆไปก่อน
อืม
ยัง ยังไม่อยากได้เลย สงสารคน แบบคนเก่าคนแก่ที่เขาอยู่ในบ่อนานๆให้เขารางวัลไปเราไปใหม่ไง ก็เลยแบบยังไม่อยากแย่งรางวัลจากเขาไปอืม
แต่เขาจะไม่ชอบเอา
อืม เราไปให้หลังเดี๋ยวเราเก่ง กว่าคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาเราจะเด่นดังไง
เหรอ
อืม เงินรางวัลหกพันนะเมื่อคืนอ่ะ
โอ
อื้มที่หนึ่งอ่ะ
ย
ที่สองที่สองสี่พันที่สามสามพัน รางวัลกุ้งใหญ่หนึ่ง สองรางวัลรางวัลละหนึ่งพัน
โอ้ติดหนึ่งในสามนี่แล้วก็คุ้มแล้วเนาะ
ค่าสมัครสองพัน ค่าสมัครตัวแข่งอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่เกมจะไปกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
อืม
ทัวร์นาเมนต์ใหญ่คุณผู้ชม เอาเงินล้าน
เอาเงินหาตกกุ้งหารางวัลมาซื้อของให้นนท์กินอ่ะคุณผู้ชมอืมไม่มีไม่มีตังค์ซื้อให้กินแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ยรู้ไหม
อ๋อ แล้วนี่คืออะไร
อ่ะ ก็แทบจะไม่มีแล้วเนี่ย เออ นอนนอนอยู่บ้านไม่ช่วยกันหาเงินหาทองเนี่ย
ไปทำอันนี้ไง ไปด้วยเดี๋ยวไปตกด้วย
พี่จะพี่พี่ก็จะแกนดิ
เผื่อเผื่อได้เยอะกว่าเดิมอ่ะ <laughs> ไม่เกหรอก เอาพี่เกมเบื่อแล้วเหรอกุ้งกินน้อยจัง
ไม่เป็นไร ไม่ได้เบื่อหรอก
เอากินกุ้งสด
อันนี้เหลือไว้ไม่เป็นไรคุณผู้ชม สี่โต
หืม
ผมจะเก็บไว้กิน มื้อต่อไป
โอเค ผมก็อิ่มละ
นนท์กินไปเยอะละ นะ
อิ่มละอิ่มละอิ่มพอดี
เดี๋ยวจะเบื่อวันหลังเดี๋ยว
เกือบสิบสิบกว่าตัวแล้วมั้ง
เดี๋ยวพี่จะไปนู่นกรุงเทพเดี๋ยวเอาจากกรุงเทพมาตัวใหญ่กว่านี้นะ
อ่ะ อื
อืม
อเอามาเลย
ตัวละขีดสองขีด
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเบื่ออีก กินบ่อย
ไม่เบื่อไม่เบื่อกินได้ตลอด
กินเยอะกินบ่อยเดี๋ยวเบื่อ กุ้งสดก็ยังหมดเนี่ยเดี๋ยว
มัน
หมักไปดู นอนอยู่บ้านนะคุณผู้ชมสบายเนาะ
ช่วงนี้กินอะไรช่วงนี้กินอะไรก็อร่อย
เนาะ นอนอยู่บ้านเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวพี่เกมกลับมาก็ทำส้มตำให้กินเผากุ้งให้กิน
เป็นกำลังใจให้ไงผมลุ้นให้พี่เกมได้รางวัลที่หนึ่งอยู่
สบาย เป็นนนท์สบายจริงเดี๋ยววันหลังส่งนนท์ไปผมอยู่บ้าน
เฮ้ยเอาผมอาจจะได้เยอะกว่านะ
กลับมาก็มาเตรียมให้พี่กินพี่ตื่นมาพี่ก็ได้กินเลยอย่างเงี้ยเอาได้ไหมสลับกัน
ผมผมไปแล้วผมได้เยอะกว่าอะไรเงี้ย
พี่จะไม่ตกแล้วนนท์ได้เยอะนะ
อืมก็ผมกลับมาจะไม่ได้อะไรเลยอะเดี๋ยว
วางแวะข้างตลาดมึงซื้อมาสองโล
<laughs>
ไปโอเคครับผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินตำกุ้งสดแล้วก็กุ้งนึ่งนะครับผม
อร่อยมาก
กุ้งที่เราต้มมาเองนะครับผมก็สดนะฮะวันนี้ก็หมดไปเยอะเลยนะครับผมเหลือส้มตำอีกไม่เท่าไหร่แล้วก็กุ้งอีกสี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวเก็บไว้กินอีกสักพักหนึ่งท้องรถเดี๋ยวกินกันใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
เอาผมอิ่มเลย สวัสดีครับ